ส่องเลขเด็ดน้องจอมทัพปังไม่ไหวสำหรับดาราสาวคนสวยคุณแม่ลูกหนึ่งอ๋อมสกาวใจในงวดล่าสุดจัดหนักจัดเต็มกับหวยที่ออกมาใบ้เลขเด็ดจากกระดิ่งเงินกระดิ่งทองที่เลี้ยงไว้และภาพวาดศิลปะจากน้องจอมทัพลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่อ๋อมถูกเลขท้าย2ตัว70จากที่น้องจอมทัพหยิบให้และบวกกับที่น้องจอมทัพวาดด้วยส่วน06ได้จากน้องกระดิ่งมาเต็มๆล่าสุดเลขเด็ดงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2565ที่ใกล้จะถึงนี้ทางด้านอ๋อมสกาวใจและลูกชายน้องจอมทัพมาอีกแล้วโดยคุณแม่อ๋อมโพสต์ภาพเลขห้องผู้ป่วย14307หลังจากน้องจอมทัพไม่สบายเป็นไข้เข้าโรงพยาบาลซึ่งล่าสุดหายป่วยกลับบ้านได้แล้วและอีกหลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องจอมทัพและแม่อ๋อมในขณะเดียวกันอ๋อมสกาวใจก็ไม่น้อยหน้าลูกชายโพสต์ภาพตัวเองถือ iPad พบว่าเลขเด็ดที่ค้นหาในแอปขายลอตเตอรี่ออนไลน์จากกองสลากพัดคือ 876 876 โดยที่คอหวยและเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคทั้งหลายต่างบอกว่าตรงใจเลยสำหรับเลข 76 67 สำหรับอ๋อมสกาวใจและลูกชายน้องจอมทัพเป็นหนึ่งคนที่ใบ้หวยเก่งใบ้หวยถูกทุกงวดโดยเลขเด็ดส่วนใหญ่มาจากกระดิ่งเงินกระดิ่งทองที่เลี้ยงและภาพวาดศิลปะของลูกชายถูกหวยบ่อยจนหลายคนยอมรับยกให้เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ก่อนคว้าพรีเซนเตอร์ลอตเตอรี่ออนไลน์